<laughs> คุณลินมี skin ใหม่แล้ว <laughs> ขอโทษนะวิโรจน์ตอนนี้หนูไม่มีเพื่อนแล้วจ้า แล้วนี่โอ้โหไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ให้ด้วย แต่รวมๆแล้วเป็น skin ที่เติมแค่9คูปองก็ได้แล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามทีเดียวเชียวว่าแต่เสียงเอฟเฟกต์หายไปไหนแล้วหนูลูก
หยุดก่อนครับคุณชาคิดเพราะสิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้ก็คือ skin ของคุณอ้อย
อ๋อลืมไปเลยว่าเราต้องซื้อ skin ใหม่ของอ้อยนี่นะ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่ากล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับผมและคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะซึ่งช่วงนี้หายไปนานเลยเฮ้ยไม่บอกไปบอกท้ายคลิปดีกว่า
วันนี้ที่จะต้องทำคือรีวิว skin อ้อยนะครับคุณชาคริต
skin อ้อยก็ skin อ้อยซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นหรอกแต่ก็อย่างว่าแหละ skin ต้องมามาม่าต้องมีเฮ้ย ไม่ใช่คูปองเลย
โอ้ยพอมึงรวยจี
หยอกหยอกหยอกคนบ้าเลยไม่ใช่คูปองส่วนลดวะและในที่สุดเราก็ได้มาครอบครองแล้วนะครับผม skin ออย เนี่ยเล่นไม่เป็น skin ต้องมามาม่าต้องมี
และถ้าวันไหนมาม่าเป็นสปอนเซอร์ล่ะ
มาม่าต้องมี skin ขอผ่าน
มึงนี่เหมาะกับการเล่นการเมืองเนาะ
และก็ขออนุญาตแวะสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าวันไหนตังค์ไม่หมดเนี่ยมันนอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้วก็ซื้อนี่เลยครับผมมันเป็นตาอัญเชิญซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอา skin heroic หรือพรขั้นที่1เพื่อสุ่ม skin ที่สูงกว่าได้
มันจะเกลือเอาหน้าคุณชาคิดนั่น
ตาอัญเชิญอีโมจิ
เอาละครับคุณชาคิดเหลือตังค์8 บาท
โอเคเรียบร้อยหมดว่าแต่คลิปนี้เรารีวิว skin คุณลินใช่ไหม
รีวิว skin อ้อยครับคุณพี่
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข้อพิพากาบหน่วยสำรวจปลดปฏิบัติการ
เกิดชาตินี้เป็นผีเสด็จ
เฮ้ยว่าแต่เราไม่ได้ขายของให้เพจพ่อมด Clever Pay นานมากแล้วนะ
ขายของ
เขาจะงอนเราเป้าวะ
น่าจะนิดนึง
ที่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้มาทำคลิปไม่ได้ค่อยขายของให้เขาดีๆเลยสัก
ขายของไหม ขายเถอะ
เออว่ะเออเจงเจงเจง
ครั้งอ่ะอาจจะงอนให้เราก็ได้อ่ะจริงไหม
พี่ขายของ
นิดหน่อย
แต่
ไหม
มั้ง
เขาก็สนับสนุนเรามาเยอะนะเวลา
ขายของโอ้
อันนั้นก็จริง
เติมเกมทุกครั้งเราก็เติมผ่านเขาตลอดนะ
สร้างแมงเถอะวะ
อันนี้ก็ใช่
ไม่น่าจะงอนกันหรอกมั้ง
น่าจะ
ก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็ขายให้ดีๆตลอดใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่
แล้วเราก็แค่มันมีช่วงหนึ่งที่เราต้องพักอะเนาะเราก็แบบไปรักษาเนื้อรักษาตัวให้เวลาพักผ่อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ เออ อืม
ครั้งนี้เราขายให้เขาดีๆสักรอบไหม
เออลองขายให้เขาดีๆสักรอบหนึ่ง
ไม่ทันเลยสายยำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีหน่วยสำรวจปลดปฏิบัติการ FC ทักนี่คือจ่างูแต่โทษทีตอนนี้พี่คืออ้อยก็เลยไม่ได้ตอบ
ทุกวันนี้ใครเรียกผมก็ไม่ค่อยจะหันแล้วครับ
เพราะเป็นคนดัง
คือกูหูหนวก
หนูเป็นหน่วยสำรวจที่ปลดปฏิบัติการไปแล้วดังนั้นการใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเป็นอะไรที่ลำบากกับหนูมาก
ข้า ชื่อหูทวนลม
เอาง่ายเล่นไม่เป็นแถไปงั้นแหละพูดแล้วก็ตายเลย
อ้ายสักก้อยตกรถทำถูกแล้วจิตเธอเลือกเขาและทิ้งอาญาไว้ตรงกลางทางและต่อไปนี้คือการรีวิว
ถอย
ข้าคือหูทวนลม
เอฟเฟกต์ skin ของ
ถอย
ROE ใน
อะไรนะ
skin ใหม่ที่ชื่อ
ถอย
ไม่ได้ยิน
อะไรไม่รู้จำไม่ได้พูดแล้วก็ฆ่าเลย
เฮ้อ แล้วทำไมไม่บอกให้ถอยอ่ะ
ลุกขึ้นมาอาบน้ำและล้างไข่
ไข่ไก่แหละ
นึกขึ้นได้ว่าลืมไปล้างจาน
โอ้ยพ่อตีตายเลยนะเนี่ย
พอไปถึงอุ๊ยตายสันไหลหมด
อ้าวทำไงอ่ะ
ก็ต้องโทษต้องแทนด้วยน้ำปลา
โอ้โหน้ำปลาล้างจาน
ตื่นขึ้นมาแล้วก็สไลด์เป็นหมดต้องทำไงต้องอย่างไรหรือต้องไปซื้อสไลด์
โอ้ยมันก็ไปซื้อฮะ
ท ข้างมันอยู่ห้องรอให้พ่อมาตี ออกไปซื้อน้ำปลายังจะดีกว่า
สไลด์
กำเงินที่มีอยู่ลุยไปทุกร้านชำ
สไลด์ต้องมา
แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะสไลด์มันหมดร้าน
เอาแล้วไง
หากว่ากลับไปต้องโดนพ่อตีแน่
สวยเลย
ตาดันไปเห็นเยสแมมน้ำปลา
อย่า
ฉันเลยจำใจต้องซื้อมาด้วยน้ำตา
บัดซบ
ต้องเอามาช่วยเพราะฉันต้องล้างจาน
ล้างจานด้วยน้ำปลา
ต้องทำให้เสร็จก่อนที่พ่อจะมาล้างจานด้วยขวดน้ำปลา โอเคร้องเสร็จแล้วแพ้เลย
กูไม่แปลกใจหรอกที่ FC เขาบอกว่าทำคลิปเพราะอยากร้องเพลงอ่ะ
และอันนี้ก็เป็นคลิปเสริมท้ายคลิปเฉยๆนะครับผมคลิปหลักก็คืออ้อยนั่นแหละส่วนคุณลินเนี่ยเป็นคลิปเสริมเฉยๆ
เดี๋ยวไอ้ชายเดี๋ยวมึงบอกอ้อยเป็นส่วนหลักไงถ้าไปคลิปคุณลินแม่งยาวกว่าของอ้อยอีกวะเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้ทำคลิปอ้อยเพราะอยากจะร้องเพลงหรอกนะ
ไว้คุณผู้ชมช่วยทำเป็นไม่รู้ทีได้โปรด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้ออภิปรายกับคุณลินแบกเกมค่ะ
ปกติแล้วอีลินนั้นเป็นฮีโร่ที่เกิด late game
คุณลินค่ะเรียกอีมันไม่สุภาพ
โอเคอีคุณลิน
ค่อยดีขึ้นหน่อย
มันดีขึ้นตรงไหนวะน่ะ
และเกมนี้คุณลินต้องมาเจอกับซีเอลสู่โยกหลบแบบดิจิตอล
โอ้เปี้ยง มึงมีตัวตนปะเนี่ย
ถ้าถามว่าหนูกดเลนได้ดีไหมก็กดได้แค่นิดหน่อย
โอ้โห โอ้โห โอ้ยนิดหน่อยก็แย่แล้วกูไม่ได้ creep สักตัวซูมเหงาเหงาเคลียร์ creep ไม่โดน
โดยปกติแล้วหนูเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้ตังค์ค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นมังกรตัวนี้หนูขอนะคะ
ไม่ให้ได้ปะล่ะ
นกนี่ก็มีความจำเป็นที่หนูต้องเอาเหมือนกันดังนั้นถ้าไม่ว่าอะไรหนูขอนกได้ไหมคะเพราะหนูอยากรวยเร็วๆว่า
ฝันไปเถอะซูม
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยนี่มันตากูเหล่หรือสโคบกูเหล่วะเนี่ย
และถ้าไม่ว่าอะไรอีกเนี่ย
โอ้ย
อย่า
ชีวิต
จะเป็นไปได้ไหมพี่เซเฟล่าถ้าหนูจะขอเอ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
เดี๋
ลสู่ทีมพี่
อย่าอย่า
ยว
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหนูขอพี่ก็ได
อย่าอย่า อย่าอย่าอ้ย่าทำกู
บุยบุย เอ๊ะแอะมาซ้อนกันซะเยอะเชียว
ปั่น คอ อสูนย์
ซ้อนกันซะเยอะเชียวไปละค่ะ
โอ้โห
และเกมนี้ตัวละครผู้หญิงอย่างเยอะกูแยกเสียงยังไงก่อน
ตุ้ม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 ขณะนี้เป็นเวลา 11 นาทีแล้วนะคะดังนั้นอีลินเอ้ยไม่ได้สิคุณลินขออนุญาตเริ่มแผงฤทธิ์นะคะ
จับถึงและดึงขนเลย <laughs>
กางอาณาเข
โอ้
ต
ย
<laughs> อุ๊ยเสียงหลุด
ขอโทษทีค่ะพี่เอลสูค่ะ
เสียงน่ากลัว
จะหนีไปไหนเต้า
ไปแล้วโว้ย
จะหนีไปไหนล่ะเต้า โอเควันนี้พอก่อนเนาะบ๊ายบาย
ก่อนกลับแถมหนึ่งดอกปิ้วกูยังจะพลาดอีกเนาะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้ยคุณเสียงยากไปไหนเอาไป
ตุ้ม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 ขณะนี้เป็นเวลา 17 นาทีแล้วนะคะดังนั้นของคุณลินเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มตัวแล้วค่ะ
จริงไหมคะ เฮ้ย เดี๋ยว
ขออนุญาต
เดี๋ยว เดี๋ยว
กางอาณาเขต
เดี๋ยว เดี๋ยว
6 step
6 step 6 stack
แสบยันสวง <laughs> เอาช่างมากก็ปล่อยไปดิ
พี่เอลสู่ค่ะคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยพี่เอลสู่ค่ะโอ้ยโคตรแรง
โอ้ยปล่อยกูไปเถอะโอ้โห
โคตรแรงเลย
มึงอย่าปล่อยให้ถึง late game นะมึง
เอลสูเอลสูจะ20 นาทีไม่ late game มึงก็แปลกนะลูกตีป้อมก็ตีป้อมตีป้อมเลยไปก่อนนะคะปุยปุยโอ้โห
ข้าไม่ตาย ลูก GM แผงเด็ด
จะไปไหนยะหล่อน
แห่นางแมวปะเนี่ย
จะไปไหนยะ
ใจเย็นค่ะคุณพี่
โอ้ยสตันเก่งแล้วก็จะไปไหนล่ะ
พี่ก็ใจเย็นๆหน่อยโอ้ยกดแข็งตอนนี้หนูก็ว่าไม่น่าจะรอด
โอ้โห ไป ไหนเหรอจะไปไหนยะ
เอาละค่ะได้เวลาคุณลิ้นฟู
โอ้ยหายตัว
item แล้ว 1ป๊อก2ป๊อกเรียบร้อยอุ้ยตรงนั้นทำไรกันน่ะ
บานคออสูร
ตรงนั้นทำไรกันเอ่ยจะไปไหนล่ะเมื่อกี้วิ่งไล่หวดใครอยู่ครับปุยปุย
เดี๋ยว ลินลิน ลินลิน อีลิน
ว้าว late game นี่ so fun
โอ้อีลินมันจะแหลงไปไหนเนี่ย
อุ๊ยเกือบลืมมุกเลยเพราะต้องรอชื่อหนูคุณลินค่ะ
โอ้มึงไม่ต้องบอกเขาก็ได้อะไรที่เป็นมุกก็เก็บไว้ก่อนก็ได้
อุ๊ยว่าแต่ตรงนั้นพี่โอเมนนี่นะ
โลกิตฟิกเกอร์โย
ช่างมากไม่ทันแล้วล่ะมาตีก๊อตต่อ
ก่อนจะได้กอดข้ามโซพีไปก่อน
ว้ายตายแล้วมีทั้งคลิกซี่มีทั้งโอเมนเลยโอ้ยในที่สุดก็ได้ก๊อตมาดังนั้น
<laughs> เดี๋ยวกินละ
อะไรยะ
มึงคิวต่อไปคลิกซี่โอ้โหหลอดโอ้ยโดนขากลับอีก
นี่ไง
ผีเสื้ออยู่เทิน
มันมาขาเดียวกูก็จะแย่แล้วดันมีขากลับอีก
ขาไหนเป็นขาไหนไม่รู้แต่ตอนนี้ขออนุญาตตั้งขาตั้งแล้วก็ซูม โดน ซูม โดน ซูม เฮ้ยดูกูดูกูโดน เดี๋ยว โอ้โหไอ้พวกศัตรูพวกนี้มันแอบซุ่มโจมตีจากตรงไหนกันวะนั่งซูมเพลินๆมากเลยเกือบหลับ
ทุกคนคะตอนนี้ stack หนูหมดแล้วค่ะ stack ไม่มียิงฟรีก็ได้ใช้เวลารีบเก็บ
ไปแล้วเว้ยโอ้โห
stack ด่วนเลยแป๊บหนึ่งนะคะขอเวลานอกกรรมการหนูขอเก็บ
ตีไงยะ
stack ก่อนโดยนี่ก็ขึ้นจากเลยนี่เพิ่งได้3 ก็น่าจะไหวอยู่แหละมาช่วยแล้วค่ะ
ตี ไง ตีไง โอ้ย เดี๋ยวโอ้ยเสลดคาคอ
มาช่วยแล้วค่ะ3 stack นี่แหละมาช่วยแล้วค่ะโอ้โหจะไปไหนละเซฟเฟล่า
โอ้ยอย่านะ
จะไปไหนล่ะเรียบร้อย
อย่า
stack ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะไม่สิเอ้ยฉันเห็นหล่อนนะ
มาอ่อยมาอ่อย
ฉันเห็นหล่อนนะโอเมนจะไปไหนล่ะคะวิ่งไล่ตามโอ้ยเปิด
นี่จับขึงได้ดึงขนเลย
stack สวนเลยค่ะ ตีเรียบร้อย thank you มาหลอด
จะแรงไปไหนเนี่ยเฮ้ย
และตอนนี้ป้อมศัตรูเหลือแค่ป้อมบนป้อมเดียวดังนั้นถ้าเราได้ป้อมนี้ก็เกือบจะการันตีเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห
จับขึงได้ดึงขนเลย
สักใกล้เชียวสวยมาหลอดโอเคเข้าไปเลยมาหลอดลินมาตามแล้วค่ะคุณลินมาตามแล้วค่ะ
เยอะขึ้น
ป้องเองเรียบร้อยดอกสุดท้ายไปแล้วค่ะบ๊ายบุย ป้อมสุดท้ายนี่คุณลินขอนะคะโหแม่คุณตีซะแตกแล้วมึงเพิ่งมาขอเอาหน้าอย่างน้อยหนูก็ยังมีมารยาทในการขอนะคะใช่ไหมล่ะต้นเกมไล่ฟาดใครทางโอ้ย
เล็ง ซูม
โอ้ อุ้ยโดนซูมครั้งนี้เจ็บถึงซวงเลยค่ะลืมไปเลยว่ามีเอลซู
โอ้ยเธอก็พูดให้เราโพดเจ็บช้ำน้ำใจกูตายดีกว่า
โอ้ย โอเคตอนนี้ไม่น่าจะมีใครกันและขออนุญาตตีป้อมนะคะสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามค่ะ
จบเกมนี้ไปกูไม่หยิบอีกเลยเอลสูเนี่ย
และคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมและช่วงนี้ที่หายไปนานๆแล้วก็บ่อยๆครั้งมาก็เพราะว่าช่วงนี้เข้าออกโรงพยาบาล ลิ้นเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนะครับผมเพราะช่วงนี้ตาผมมันค่อนข้างที่จะเจ็บก็คือตาผมเป็นตากุ้งยิงแล้วท่อน้ำตันมันอุดตานะครับผมมันจึง มีปัญหามากในการใช้ชีวิตประจำวันดังนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับผมแต่ช่วงนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วเลยกลับมาทำคลิปค่อนข้างได้นะครับผมเอาเป็นว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับผม อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ <laughs> กลับมาลิ้นก็ผ่านการใช่แล้วเอาเป็นว่าเจอกันคลิปใหม่นะครับผมรักและเป็นห่วงทุกคนมากมายนะจ๊ะดูแลสุขภาพกันด้วยปุยปุย
มั่ว